อ่ะไปเดินตลาดนัดกัน อ่ะ นอนสบายเลย นอนสบายเลย โอ้วันนี้ โอ้สาวแหล่สาวแหล่ สาวแหล่บ้านนา ร้านผลไม้ ลูกชิ้นลูกชิ้น ร้านผลไม้นะครับ โอ้มังคุดสามโลร้อย มังคุดมังคุดลองกองแรงแกง แตงโม ร้านผัก อ่าวันนี้ร้านยำปูปูยำมา ยำหอยนางรมยำปูม้า ปูม้าปูทะเล มีผัก มีร้านผลไม้นะครับ ร้านผลไม้ เออวันนี้คนเยอะ โอ้ จะค่ำแล้ว นี่ร้านยำปูยำหอย หอยนางรม โอ้ผู้สาวผู้สาว อ่า แมงดาทะเลก็มี หอยนางรมโอ้กำลังยำหอยยำไอ้แมงดาทะเล ไข่ไข่เยอะเลย โอ้ไข่เยอะเลย หอยนางรมหอยนางรม
ไม่เอา
โอ้ปูมา ปูปู ยำแมงดาทะเลนะครับ เออขายดีขายดี อืมไข่แมงดา ไข่แมงดาไข่แมงดา ไข่แมงดาสวย แมงดาแมงดาแมงดา นี่ไข่แมงดานะครับ อ่า อยากได้อะไรมาเอาเด้อเนี่ยเป็นแพ็คแพ็คกำลังตั้ง หมูยอขอนแก่นก็มี ยำปลาหมึกอันนี้ก็เป็นไก่ ไก่จากปากใต้อันนี้ ข้าวมันไก่ข้าวหมกไก่ก็มี ข้าวหมกไก่นะครับ เออหอย หอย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  เดี๋ยวมาหาปลาต้มไปน้องไปกินกัน อืมปลาต้ม เอาปลาต้ม เอออันนี้ปลาร้าใช่ไหมเออเอาปลาร้าปลาร้า ปลาร้าปลาส้มปลาส้มปลาร้า ปลาส้มปลาร้า นี่ครับ ได้ปลาส้มปลาร้าแล้ว เดี๋ยววันนี้ซื้อไก่ไปให้ ไข่ตุ๋นกับคุณนายเป๋ มีผัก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  แตง อืม อ่ะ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  ถั่วและ เผือก ถั่วเลือกถั่วถั่วและถั่วและแล้วก็เผือกเผือกเผือก เผือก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  นี่ก็เป็นไข่ต้ม
เขาให้เงินมา เธอแต่ฉันต้องออกให้เธอไป
นั่นร้านยำหัวปลาโด ไข่ปลา ปลาทอด ปลานิลทอดปลาราดพริก ปลาราดพริก อันนี้ก็เป็นกุ้งนึ่ง กุ้งนึ่งกุ้งนึ่ง
กุ้งทอดไหมคะสามสิบห้าสิบหนึ่งร้อยเลยค่ะ
อืมโน่นโน่นโน่น อันนี้เป็นร้านป้า อืมคนสวย
อยากกินตำมะม่วง
กับข้าวอร่อยอร่อย กับข้าวน่ากินมากนะครับร้านป้า ลูกสาวก็สวย ย่ำย่ำ นี่ก็เป็นร้านยำ ยำ อันนี้ก็ เป็นลาบเป็นก้อยซอยห่างซอยจุ <laughs> นี่แกงหน่อไม้น่ากินมากเลย นู่น ยำคนสวย ยำยำ ยำยำ อันนี้ก็เป็นลาบ ลาบกับแกงหน่อไม้ อันนี้ก็ห่อหมกห่อข้าวต้ม โอ้ กับข้าวเยอะแยะเลย โอ้ผู้สาวนักเรียน จะเป็นหมู หมูกรอบหมูกรอบ เนื้อ เนื้อสดๆ ไข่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 ทรงเครื่อง ของหวาน ของหวานของหวาน อ่ะโผล่มา ร้านผลไม้ ลูกชิ้น อ่ะเดินมาซอยนี้ นี่ก็กุ้ง กุ้งย่าง กุ้งย่างกุ้งย่าง นี่ร้านลูกชิ้น ไม้ละสิบบาท โรโตเกียวคนสวยโน่น ร้านตำส้มส้มตำ
ต้มจืดร้อนๆจ้ะพี่แวะดูก่อนจ้า
พริกปลาร้า ผักต้มพริกต้ม